สวัสดีค่ะ จากที่พาเฮ็ดพากินของคาวมาหลายมื้อ เฮาสิมาเฮ็ดขนมกันเด้อค่ะมื้อนี้ มื้อนี้ก็สิเฮ็ดเป็น Fruit Cake ค่ะ Fruit Cake หรือว่าเค้กผลไม้นี่ล่ะค่ะ เฮ็ดตามสไตล์ข้อยนี่ล่ะค่ะ สูตรอีมั่วอีตั๋วนี่แหล้วเนาะค่ะเนาะ ก็สิกินกับ greekyogurt เด้อค่ะ กำลังฮิตกันเนาะค่ะ greekyogurt นั่น ซื้อมาเด้อค่ะ บ่ได้เฮ็ดเอง แล้วก็ให้สมกับเป็นของหวาน เฮาก็สิใส่น้ำผึ้งนำค่ะ ไป เฮาไปลงมือเฮ็ดกันค่ะ อันดับแรกก็เตรียมพวกผลไม้รวมเด้อค่ะ อันนี้เป็นผลไม้รวมที่สั่งมาแต่ในเพจเนาะค่ะ เฮาก็เอามาหมักกับ เขาบอกให้หมักกับเหล้ารำค่ะ ข้อยบ่มีเหล้ารำ ข้อยก็หมักกับเหล้าบ๊วย แล้วก็น้ำผึ้ง แล้วก็น้ำลิ้นจี่ค่ะ แล้วก็สิเป็นเนยเค็มค่ะ เขาบอกให้ใส่เนยจืด แต่ข้อยใส่เนยเค็มนะคะ เนยเค็มก็ประมาณตัวนี้ 30 กรัมค่ะ ก็เอาไปละลายเด้อค่ะ ให้เป็นน้ำๆแบบนี้ จากนั้นก็สิมาตอกไข่ลงไปค่ะ สูตรบ่มีเด้อค่ะ เฮ็ดมั่วๆค่ะ เฮ็ดตามใจฉันเลย ใส่ไข่สองฟองค่ะ แล้วก็เติมเป็นน้ำตาลอ้อยค่ะ ลงไป 3 ช้อนโต๊ะเด้อค่ะ ผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ ตีให้น้ำตาลเพิ่นละลายเนาะค่ะ บ่จับโตกันเป็นก้อนเนาะ แล้วก็เติมเนยลงไปค่ะ เนยที่เฮาละลายไว้เนาะค่ะ คนๆๆ ผสมผสมค่ะ สูตรก็ไปหาเบิ่งในยูทูบ ในเว็บไซต์ต่างๆเด้อค่ะ อย่ามาเบิ่งนำข่อยเด้อ อันข่อยพาเฮ็ดนี่มันบ่ค่อยเป๊ะปังปานใดเด้อ จากนั้นก็มาร่อนแป้งเค้กค่ะ เทื่อแรกก็ใส่ลงไปก่อนครึ่งถ้วยตวง รอบสองก็ใส่อีกครึ่งถ้วยตวงค่ะ เฮ็ดขนมมื้อนี้ก็บ่ค่อยมีสติสตังค์ปานใดเด้อค่ะ ตักลงไปอีกค่ะ 2 ช้อนโต๊ะ บัดนี้แป้ง ก็ร่อนๆไป คิดได้ค่ะว่าข่อยใส่แป้งเกินนะคะ เกินไปครึ่งถ้วยตวง ตักออกอีกใหม่ค่ะ นี่แหละค่ะ ผีบ้าเฮ็ดขนมเด้อค่ะ อย่าหัวซากันเด้อ แล้วก็ใส่ผงฟูลงไปอีก 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ร่อนผงฟู ร่อนแป้งเตรียมไว้เนาะค่ะ บัดนี้ก็สินำส่วนผสมส่วนแห้งว่าซั่นเถาะเนาะ เอาลงไปในส่วนผสมส่วนเปียกค่ะ ภาษาของนักเฮ็ดเบเกอรี่เนาะ เพิ่นว่า เอาส่วนแห้งลงส่วนเปียกค่ะ แล้วก็ลงไปผสมให้เข้ากันเด้อค่ะ แป้งก็ค่อยๆใส่ลงไปค่ะ อันนี้ก็เติมนมจืดลงไปนำ นมจืดใส่ประมาณ 20 ml ค่ะ ใส่ลงไปเบิดเลย เอาผสมทุกส่วนให้เข้ากันค่ะ ซาใจใจฮ้อนนี่ อยากเทลงไปเบิดเทื่อเดียวเลยเด้อค่ะ แต่ว่าคันเฮ็ดจั่งซั้นแป้งมันสิเป็นก้อนเนาะค่ะ ส่วนผสมสิบ่เข้ากัน ผสมได้ประมาณนี้แล้วค่ะ บัดนี้ ก็ใส่เป็นผลไม้ที่เฮาหมักไว้เด้อค่ะ ตัวนี้หมักข้ามคืนค่ะ หมักกับเหล้าบ๊วยค่ะ หอมๆค่ะ กินกับออกเมาๆแหน่จักหน่อย <laughs> เติมน้ำผึ้งแล้วก็ใส่น้ำผึ้งลงไปหมักนำค่ะ หอมค่ะ ส่วนผสมข่อยบ่ครบเด้อค่ะ บ่มีผงซินนามอนเนาะ บ่มีผงอัลมอนด์ คือบ่ครบล่ะค่ะ ส่วนผสมนั่น เฮ็ดตามที่เฮามีค่ะ เฮ็ดตามสไตล์เฮานี่ล่ะ ด้วยความอยากกิน Fruit Cake เนาะค่ะ ก็เลยเฮ็ดเองซะเลย บัดนี้ก็มาเตรียมพิมพ์ค่ะ ก็ใส่พิมพ์ตัวเดิม ทาเนยรอบๆพิมพ์ค่ะ บ่ให้ขนมเพิ่นติดเนาะค่ะ บัดนี้เราก็เอาแป้งลงไปในพิมพ์ค่ะ ระหว่างที่เราเอาแป้งลงในพิมพ์นี่ก่อนหน้านี้ข้อยก็วอร์มเตาอบไว้แล้วเด้อค่ะ เตาอบก็ใช้เป็นเตาอบลมร้อนคือเก่านั่นล่ะค่ะ อันนี้ก็วอร์มเตาไว้แล้วประมาณ 5 นาทีเด้อค่ะ ใช้ไฟ 180 องศา สิอบประมาณ 40 นาทีค่ะ หรือว่าเช็คเบิ่งจนขนมเฮาสุกพู้นล่ะ อันนี้ก็ครบ 40 นาทีแล้วก็มาเปิดเบิ่งค่ะ อันผู้อื่นเขาเฮ็ดนี่หน้าเขาแตกเด้อค่ะ ข้อยเฮ็ดขนมบ่เคยหน้าแตกจักเทื่อเด้อ จักเป็นจั่งใด แต่ถามว่าสุกบ่ แค่สุกกินได้ก็โอเคแล้วเนาะ เอามาตั้งพักไว้ให้เย็นจักคราวหนึ่งค่ะ แล้วก็ใช้มีดแซะๆขอบเพิ่นเนาะค่ะ เพิ่นสิได้ออกจากพิมพ์ง่ายๆ ขวมเบิ่งก็โอเคเลยเด้อค่ะ นี่เห็นบ่ Fruit Cake ค่ะ Fruit Cake รสชาติก็ขนมเค้กนี่ล่ะค่ะ กลิ่นซินนามอนบ่ค่อยมีเด้อค่ะ บ่มีกลิ่นซินนามอนแล้ว เว้าง่ายๆ เอา เพราะบ่ได้ใส่เนาะ ส่วนผสมบ่ค่อยครบ อันนี้ก็ทะเลอทะล่าค่ะ ตอนตัดเค้กก็บ่ได้ถ่ายรูปเด้อค่ะ บ่ได้ถ่ายวิดีโอ ก็มาแอบๆว่าใช้มีดตัดไปเลย เนื้อเทิงๆมันก็สิบ่ค่อยฉ่ำปานใดเด้อค่ะ เพราะว่าอาจสิเป็นข้อยอบโดน แล้วก็ใส่เนย ใส่เนยหน่อยเนาะ เวฟไว้ตามจำนวนที่เจ้าของบอกเด้อค่ะ แต่ว่าบ่ใส่เบิด เฮาก็มาตกแต่งหน้าเพิ่นค่ะ สิผลไม้ที่เฮาหมักไว้กับน้ำหมักผลไม้นี่แหละค่ะ เอาราดลงไป หอมๆ ฉ่ำๆ ค่ะ ตามกระแสนิยมเนาะค่ะ greekyogurt ค่ะ ว่าซั่น เดี๋ยวสิเฮ็ดจักมื้อหนึ่งอยู่ดอก greekyogurt นี่ เพราะว่าโยเกิร์ตธรรมดาก็เฮ็ดกินดู๋อยู่เด้อค่ะ แบบเป็น greekyogurt แบบนี้ยังบ่เคยเฮ็ด อันนี้ก็ซื้อมาค่ะ ซื้อถัง 1 กิโลมาเลย อีหล่าใหญ่เพิ่นมัก เติม greekyogurt ลงไปค่ะ แต่งหน้าแต่งตาโรยท็อปปิ้งแล้วก็เป็นตากินอยู่เด้อค่ะ ย้านนั่นความหวานบ่ถึงนะคะ ก็เลยโรยน้ำผึ้งลงไปอีก นี่เป็นจั่งใดค่ะ Fruit Cake และ greekyogurt ค่ะ ว่าซั่นเถาะ เบ้ย ดูดีอยู่เด้อค่ะ มาลองชิมเบิ่งค่ะ แป้งบ่ฉ่ำปานใดเด้อค่ะ เนยที่ละลายไว้น่าจะใส่ให้เบิดเนาะ แป้งจั่งสิฉ่ำๆเนาะ เสียดายอยู่เด้ เดี๋ยวโอกาสหน้าแก้ตัวใหม่ แต่เท่านี้ก็โอเคแล้วค่ะ กินกับโยเกิร์ตนี่ก็แซ่บเลยค่ะ โยเกิร์ตเปรี้ยวๆมันๆเด้อค่ะ ขนมก็หวานๆเนาะค่ะ ผลไม้หมักก็หอมเหล้าบ๊วยเด้อค่ะ เหล้าบ๊วยนี่ข้อยหมักเองเด้อ สั่งบ๊วยมาแต่เชียงใหม่เอามาหมักเอง เดี๋ยวมื้อใดสิเอามาอ้างเด้อค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปเฮ็ดขนมหวาน เฮ็ด Fruit Cake มื้อนี้ก็จั่งใดก็หวังว่าสิมักเด้อค่ะ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้กันตลอดมาค่ะ สวัสดีค่ะ